สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะ แอนแน่ๆกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดูรุ่น Wildtrak Next Gen นั่นเองนะคะ ราคาตัวรถเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ แต่งออกมาดูดีและหล่อมากๆ มาดูกันเลยค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะ คันนี้ Wildtrak ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีเทาดำนั่นเองนะคะ สีเทาดำก็แต่งสวยนะ ใครบอกว่าไม่สวยสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยนะคะ ว่าใส่อะไรแต่งเพิ่มเติมอะไรเข้าไปบ้าง กระจังหน้าเลยค่ะ เป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ F O R D นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ สามจุดให้เรียบร้อยเลยค่ะ กันชนด้านล่างนะคะ เป็นสองสี two-tone นะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตัวรุ่น Wildtrak เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าและมีกล่องนะคะ จับวัดนะคะ อ่า ป้องกันการชนนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ ขีบข้างเป็นสีดำด้านเลยนะคะ ด้านล่างของตัว Wildtrak นะคะ จะมีห่วงลากจูงค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ และมีแผ่นกันกระแทกด้านล่างนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ มาต่อกันที่ไฟเลยค่ะ ไฟนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ใหญ่มากๆนะคะ ส่องสว่างมากๆในเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ จะมีลูกแก้วนะคะ เวลาเราหมุนตัวรถหรือหันตัวรถนะคะ ไฟนะคะจะไปตามนะคะที่เราหมุนเลยนะคะ และแอนครอบนะคะ ไฟข้างให้นะคะ เป็นสีดำด้านเลยค่ะ ด้านข้างของตัวรถจ้า ซุ้มล้อนะคะ ใส่เป็นซุ้มล้อหกนิ้วเลยนะคะ เป็นแบบหมุดนะคะ แล้วก็ซีรีส์ยางค่ะ สองหกห้าทับหกสิบนะคะ อาร์ สิบแปด จ้า เป็น อ่า แม็กขอบสิบแปดนะคะ เป็นดำขีบเงินค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ในแม็กและยางรุ่นนี้นะคะ แล้วก็แก้มข้างนะคะ จะมีขีบข้างนะคะ เป็นสีเทาแรมโบค่ะ สวยมากๆเลยจ้ะ คันนี้นะคะ กระจกข้างนะคะ ด้านบนจะเป็นสีเทานะคะ เหมือนสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ และมีไฟส่องสว่างด้านข้างของกระจกข้าง และมีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวในรุ่นของตัวท็อปนะคะ รุ่น Wildtrak ขับสี่นั่นเองนะคะ ครอบเบ้ามือนะคะ อันนี้แอนครอบให้นะคะ กันรอยนั่นเองนะคะ ส่วนราวหลังคามีมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นสี อ่า เขาเรียกสีอะไร สีโครเมียมค่ะ สีบรอนซ์นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลเลยทีเดียวนะคะ บันไดข้างค่ะ ดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ เป็นสองสีเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ลูกค้าเป็นคนเลือกลายเองเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ โรบาร์ด้านหลังนะคะ เป็นสี อ่า สีเทานะคะ สลับกันกับสีโครเมียมนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวเหยียบด้านข้างด้วย อ่า ตัวเหยียบด้านข้างนะคะ ก็คือใช้งานได้จริงนะคะ และไฟท้ายนะคะ ครอบให้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ครอบกับไฟปลายนะคะ ไฟจะส่องสว่างมากๆ และมี อ่า blind spot นะคะ ก็คือจับจุดด้านหลังนะคะ กันชนด้านหลังนั่นเองนะคะ เบรกให้อัตโนมัติถึง สอง วิเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นเราจะเป็นคนเหยียบเบรกช่วยเพิ่มเติมนะคะ ส่วนฝาท้ายค่ะ ดีไซน์ออกมาใหม่ค่ะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็มีเบรกไฟเบรกนะคะ ดวงที่สามอยู่ที่ฝาท้ายนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้กล้องเนี่ย เอ้ย <laughs> ตัวโลโก้นะคะ จะมีกล้องนะคะ อยู่ อยู่ใต้โลโก้ของ Ford นะคะ แล้วก็ตัวนูนนะคะ Wildtrak นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น สี่คูณสี่ นะคะ ตัวนูนนะคะ และก็กันชนท้ายนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ทั้ง สี่ จุดเลยนะคะ สลับกันกับสีตัวรถนั่นเองนะคะ กันชนด้านหลัง เดี๋ยวเราจะมาดูภายในของตัวรถกันค่ะ รุ่น Wildtrak นะคะ จะมีแอร์หลังอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เบาะ เบาะไฟฟ้านะคะ เป็นคู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็เบาะหนังเดินได้ด้วยสีส้มนะคะ ยังคงความสีส้มของเขาอยู่เหมือนเดิมนะคะ มีทั้งพับกระจกและปรับกระจกไฟฟ้าค่ะ ส่วนแผงแอร์นะคะ จะมีคลิปข้างนะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ อ่า สวยมากๆเลย ส่วนคอนโซล อ่า คอนโซลนะคะของไฟนะคะ ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็มีไฟออโต้ด้วย แล้วก็ปรับไฟที่หน้าจอได้ด้วยนะคะ มี push start ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าสามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทางเลยทีเดียวนะคะ มี cruise control นะคะ แล้วก็วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ส่วนหน้าจอของฝั่งคนขับเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ นิ้วเลยทีเดียวนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ส่วนคอนโซลด้านกลางนะคะ หน้าจออยู่ที่ สิบสอง นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ แล้วก็มีแป้นชาร์จมือถือ แล้วก็มีที่เสียบสาย ยู เอส บี ได้ด้วย คันนี้นะคะ เกียร์ สิบ สปีดเลยทีเดียวนะคะ มีเบรกไฟฟ้าด้วยถือว่าจัดเต็มมากๆในรุ่น Wildtrak ขับสี่นะคะ มีทั้งปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วยนะคะ แอนว่าออกแบบมาได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งของเขานะคะ เข้ากันได้ดีมากๆเลยทีเดียวลูกค้าค่ะ สนใจนะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ